สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับผม
จ้าดิฉันชื่อว่านางคำหล้า เขียวสนามจ้า อยู่บ้านเหม้าตำบลสระคูสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับไอ ซื้อเหรียญซื้ออย่างครับ
ชื่อเหรียญชื่อคำค่ะ
แม่ค่ำปลูกผักแม่นบ่ครับ
จ้าปลูกผัก เพื่อการเกษตรเพื่อ การค้า
ครับ
มาแล้ว20 ปีค่ะ
เฮ็ดมาแล้ว20 ปี
จ้า
ป้า20 ปี ผักที่เขาปลูกนี่เขาปลูกผักอหย่างเนี่ยครับ
ปลูก พืชตามฤดูกาลค่ะมันเป็น พืชหมุนเวียน หลายๆอย่าง
ครับ
ที่ใส่จำเป็นใส่ในปัจจุบันค่ะ
อยู่สวนผักเขานี่เขามีผักอหย่างเนี่ยครับ
อยู่สวนผักมีเริ่มแต่ ผักอีตู่ล่ะค่ะหอม โหระพา
ครับ
กะเพรา ผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้ง
ครับ ก็คือเฮา
บัก พริกบักเขือ
ครับพื้นที่ปลูกนี่เท่าไหร่ครับตอนนี้
30 ไร่เอ้ย3 ไร่ค่ะ
3 ไร่
จ้า
ตอนนี้คือปลูก3 ไร่อยู่
จ้า
โอ้ ในพื้นที่3 ไร่ปลูกเขาปลูกเป็นแถวเฮ็ดเป็นแปลงยาวแม่นบ่ครับ
จ้าเฮ็ดเป็นแปลงยาวแบ่งครึ่งเป็นล็อกค่ะ
เฮา ล็อก
ประมาณ80 เซนหรือเมตรหนึ่งอะค่ะแล้วแต่ผักที่เฮาสิปลูกค่ะ
อันนี้ความกว้างไหมครับ
จ้า
ความยาวเท่าไหร่ครับแปลงหนึ่ง
ความยาวประมาณ50 เมตร
50 เมตร
จ้ะ
อ๋อคือแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นโซนเป็นโซน
แม่นค่ะ
อืม ไอ้มันมีพวกโรคแมลงหยังบ่ครับที่เขามาทำลาย
มีค่ะแมลงมี
ส่วนมากเป็นอหยังครับ
ก็เป็นหนอนกอล่ะค่ะกับ แมลงที่มี เขาเอิ้นเพลี้ย
เพี้ย
หรือว่าราขาวค่ะ
เฮามีวิธีกำจัดแบบใดครับ
ส่วนมากก็สิเป็นการดูแลแบบแต่น้อยเลยล่ะค่ะ ดูแลแบบบ่ให้แมลงเข้ามาได้
ครับ
คือเฮายามคืนก็ต้อง เอาไฟมาไต่เพื่อสิฆ่าแม่บี้นะคะ
ก็คือเก็บถิ่มเหรอครับ
เก็บทิ่มค่ะ
ก็คือเก็บถิ่มออกจากแปลงเฮาเอาไปเก็บถิ่มไกลๆ
แม่น แม่น ข้อสำคัญถ้าบ่มีวัชพืชหรือว่าหญ้านี่หลายๆมันก็บ่อาศัยบ่ได้นะคะ
ครับก็คือเฮาต้องมากำจัดวัชพืช
ดูแลในตรงนี้ค่ะ
เฮาก็สิมี
แม่น ให้พื้นที่สะอาดไว้
ทีม ครับก็สิมีคน เอาหญ้าเนาะ
แม่นค่ะ
เสียหญ้าเสียหยังให้ มีคนดูแลผู้ใดดูแลซอยครับอยู่สวนนี่
มีแม่ค่ะกับมีคนสวนอยู่ผู้หนึ่ง
มีแม่คนสวน
<laughs>
ซอยกันเฮ็ดมั้งครับสามคน
แม่นค่ะ
โอ้เห็ดปลูกได้หลายขนาดนี้ การตลาดของเฮานี่เฮาขายจังไดครับขายไส
ช่วงนี้ ส่ง เป็นคนเฮ็ดผักส่งมาแต่ใดค่ะแม่ค้าเพิ่นสิมารับเอาอยู่สวนเลยค่ะ
โอ้แม่ค้าคนกลาง
ถ้ามันล้น
มารับอยู่สวนเลย
จ้ะถ้ามันหลายอีหลีก็ออกเองค่ะออกไปตามตลาดนัด
ตลาดนัดตลาดนัดอยู่ไสครับ
สุวรรณภูมิค่ะวันที่17กับวันที่3ของทุกเดือน
โอ้ อำเภอสุวรรณภูมิเฮาเลยที่ 7วันที่3คลองถมได้ไปบ่ครับ
แม่นค่ะ ของถมบ่ไปค่ะ
อ๋อไปตลาดนัดใหญ่เลย
แม่นค่ะ
อ๋อก็คือเฮาก็เอาขึ้นรถไปขาย
จ้ะถ้าบ่ทันอีหลีก็ไปส่ง ร้อยเอ็ดค่ะ
ส่งไสครับอยู่เลย
ตลาดสาทองค่ะ
โอ้ตลาดสดตอนเช้าเลย
แม่นค่ะ
โอ้คือมีตลาดรองรับ
จ้ะ
ครับอันนี้ก็คือขายนำหมู่บ้านได้ขายบ่ครับ
นำหมู่บ้านก็ส่งตามร้านค้าค่ะ
อ๋อร้านค้า พวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งบ่ครับ
จ้ะ ร้านขายผักขายกับข้าวแล้วแต่เพิ่นสิสั่งค่ะ
ครับ เฮาขายเนาะขายเป็นจังไดครับเป็นกิโลหรือเป็นมัด
เป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโล
จ้ะ
เนี่ย
ราคาส่ง ก็สิลดกว่าราคาขายตรงอยู่
ครับ คันผู้ใดที่สนใจคือเพิ่นสามารถ มาสวนเฮาได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
สวนเฮา มารับฮอดหม้องก็สิขายเป็นราคาส่ง
แม่นค่ะ
ครับ
10 โลขึ้นไปส่งได้ค่ะ
10 โลขึ้นไปส่งตามหมู่บ้านก็ส่งได้
จ้ะ
เราพวกปุ๋ยเด้อครับปุ๋ยเฮาใส่ปุ๋ยหยังครับ
ฝุ่นขี้ไก่ค่ะ
ขี้ไก่
จ้ะ
ฝุ่นขี้ไก่อย่างเดียวเลยบ่ครับ
จ้ะใส่ฝุ่นขี้ไก่ก็ ถ้ามันบ่ เบิ่งแล้วมันบ่งามเฮาก็ซอย ปุ๋ยเคมีอยู่ค่ะ
ครับ เคมีผสม
จ้ะ
เป็นปุ๋ยเม็ด
ถ้ามันงามแล้วก็บ่ได้ใส่ค่ะ
เป็นปุ๋ยเม็ดไหมครับ
แม่นค่ะ
พ่อบอกสูตรได้ว่าปุ๋ยหยัง
สูตร15ค่ะ
อ๋อสูตรเสมอ
จ้ะ
ครับ คือเขาก็นี่มีอายุการเก็บเกี่ยวของเขานะครับ
มันเป็นปุ๋ย เคมีชีวภาพโนโบคอป จ้ะ ใส่ตัวนั้น
ครับ ก็คืออายุการเก็บเกี่ยวของแต่ละผักนี่ก็คือมันต่างกันบ่ครับแต่ละมื้อแต่ละผัก
แต่ละอย่างแต่ละผัก
ครับ
ดูแลบ่คือกันค่ะ
ดูแลบ่คือกัน
จ้ะ
พ่อยกตัวอย่างให้ได้บ่ครับผักตรงนี้สวนเฮามันจังได
เอาเป็นว่า หรือว่าผักกินใบเนาะค่ะ
ครับ
มันสิใส่ปุ๋ยน้ำบ่ มันสิได้ใส่ปุ๋ยน้ำหลายกว่าปุ๋ยเม็ด
ขัดผักกินใบ
แม่นค่ะ จังใส่ฝุ่นนี่ ใส่ฝุ่นขี้ไก่จังเป็นโหระพาเป็นผักอีตูนี่มันสิใส่บ่ค่อยได้
ครับ
เพราะว่ามันเฮ็ดให้ใบมันด่างเป็นเชื้อรา
อืม
กับผักซีไทยผักซีลาวจั่งซี้ต้องใส่ปุ๋ยน้ำ ถ้าเป็น
ครับ
ผักที่จังผักกาดห่อกะหล่ำดอกนี่ส่วนมากเฮาสิใส่ปุ๋ยน้ำบ่ได้เลย มันเฮ็ดให้ดอกเน่าเฮ็ดให้ต้นเน่าเฮาต้องใส่ปุ๋ยเม็ดกับฝุ่น
อืม ครับ อันนี้คือเป็น
แตกต่างกันอยู่
ความรู้ที่เฮาเคยเฮ็ดมา
จ้ะ
อ๋อ ศัตรูนอกจากพวกหนอนพวกแมลงแล้วมันมีศัตรูตัวอื่นที่เขามาทำลายบ่ครับมา
จ้ะก็มันก็มีหมามีแมวล่ะค่ะเพราะว่ามันอยู่ในป่าค่ะหลายอยู่
มีหมามีแมว โอ้มีงัวบ่ครับเขามาย่ำ
บ่ค่ะคนดูแลอยู่นี่อยู่
อ๋อก็คือ
แต่ว่าหมาก็บ่ค่อยได้นี่ปานใดเพราะว่าเฝ้าอยู่เบิดมื้อค่ะ
อ๋อดูแลตลอด
จ้ะมันสิอาจสิมากลางคืน
ครับผม
มายำมาหยังเฮ็ดให้ของเฮาเสียหายก็มีอยู่
ครับก็สิมาช่วงคืนเนาะหมาเนาะ
จ้ะ
ครับผม รายได้ต่อเดือนนี่เฮาได้ตกเดือนเท่าใดครับ
ช่วงนี้มันเพิ่งเริ่มขายเนาะค่ะ
ครับ
มันสิอยู่ประมาณมื้อหนึ่งบ่เกิน1,000 บาท
มื้อหนึงบ่เกินพัน
แม่นค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่มันออกผักทุกอย่างออก มีเบิดพร้อมกันหมดนี่คืออยู่ประมาณ 3,000
3,000
จ้ะ
รวมๆแล้วที่เฮาเคยเฮ็ดมานี่รายได้เฮาได้หลายเท่าใดครับ
มันมีเวลาขายผักที่เป็นแบบนี้อยู่แค่2 เดือนค่ะ
2 เดือน
แม่นเดือนธันวากับมกรา
ขายผัก ครับ
รายได้ อย่างคร่าวๆเดือนหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า40,000ถึง50,000เนี่ยค่ะ
2 เดือน
จ้ะ
ที่เฮาขายผักคืออย่างต่ำคือ 40,000 ถึง 50,000
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
จ้ะ
2 เดือนก็ตกแสน
แม่นค่ะถ้ามันบ่เป็นหยังเลยนี่คือได้ค่ะ
ได้บ่ ได้2 เดือนก็คือเก็บ 100,000 บาท
แม่นค่ะ
โอ้ คือพื้นที่เฮาบ่ได้ปล่อยให้ว่างเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
เฮาก็ปลูกให้มันเต็มในพื้นที่
จ้ะ
3 ไร่
คันปลูกเต็มหมดพื้นที่นี่คือมันสิอยู่ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
จ้ะ
โอ้2 เดือน 100,000 บาท เนี่ยคือเป็นรายได้ของเฮานะครับเนาะ
จ้ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากสิปลูกผักปลูกหยังนี่ก็คือสามารถเฮ็ดเป็นอาชีพหลักได้เลย
แม่นค่ะ
หรือเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับเนาะ
แม่น
สามารถมา ดูแลตอนเช้าตอนแลงรดน้ำไว้ ช่วงเลิกงานผู้ใดมีงานประจำเฮาก็มาเฮ็ดเสาร์อาทิตย์เนาะ
จ้ะยินดีที่สิให้คำปรึกษา
ฮะ ครับมาปรึกษาการตลาดกับแม่คำก็ได้นะครับว่า
จ้ะ จ้ะ
ปลูกแล้วแล้วสิมีวิธีดูแลรักษาจังใดกำจัดโรคแมลงใด นะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ สามารถมาปรึกษาได้นะครับการตลาดอยู่ไสจังใด คนที่สนใจ อยากสิมาซื้อนะครับ ผักของเฮาเดี๋ยวใส่แม่คำฝากเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรใส่เบอร์โทรหยังครับ
ใส่เบอร์โทร 062-134-9714 ค่ะ
ก็คือโทรมาล่วงหน้ามาสั่งจองผักของเฮาได้เลย
จ้ะ จ้ะ
หรือว่าสิให้ไปส่งนำหมู่บ้านก็คือต้อง10กิโลเนาะ
จ้ะ จ้ะ10 กิโลขึ้นไปค่ะ
10 กิโลขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็คือผู้ใดที่สนใจนะครับพ่อค้าแม่ค้าสิมารับไปซื้อก็คือมาบ้านเหมานะครับเนาะตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
จ้ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณแม่คำหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ